สวัสดีครับกลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ Great Wall Motor เปิดศักราชใหม่สู่ยุคพลังงานอัจฉริยะ ขนทัพรถยนต์ใหม่กว่า 12 รุ่น จาก 5 แบรนด์ จัดแสดงในงานเฉินตูมอเตอร์โชว์ปี 2021 นี้นะครับ พร้อมชูเทคโนโลยีไฮบริดอันชาญฉลาด ตอกย้ำศักยภาพความเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก Great Wall Motor โชว์ความยิ่งใหญ่ในฐานะ บริษัทที่ให้บริการการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีระดับโลก Global Mobility Technology Company นำขบวนพาเหรดรถยนต์รุ่นใหม่กว่า 12 รุ่นจาก 5 แบรนด์ ทั้ง Haval Ora GWM Pickup Wey และแบรนด์ล่าสุดอย่าง Tank ร่วมจัดแสดงในงานเฉินตูมอเตอร์โชว์ปี 2021 นะครับ มหกรรมยานยนต์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที่จัดเป็นครั้งที่ 24 ณ เมืองเฉินตู สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยภายในงานมีรถยนต์จากแบรนด์ต่างๆ กว่า 130 แบรนด์ รวมกว่า 1,600 คัน มาจัดแสดงบนพื้นที่กว่า 200,000 ตารางเมตร ณ Western China International Expo City โดย Great Wall Motor ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีไฮบริดกับ Haval พร้อมเผยโฉม Haval Beast เป็นครั้งแรกของโลก Haval แบรนด์รถยนต์ยอดนิยมจาก Great Wall Motor มุ่งมั่นพัฒนายนตกรรม เพื่อก้าวไปสู่การช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ ซึ่งภายในงาน Haval ได้นำรถยนต์รุ่นใหม่หลากหลายรุ่นมาจัดแสดง อาทิเช่น Haval Beast เผยโฉมครั้งแรกของโลกในงานนี้ นับเป็นรถยนต์ SUV เรือธงของ Haval ที่เปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด DHT และชิปอัจฉริยะที่เป็นหนึ่งในสุดยอดเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยตัวชิปมีประสิทธิภาพการทำงาน และการประมวลผลสูงกว่าล้านล้านครั้งต่อวินาที สามารถวิเคราะห์และจดจำข้อมูลพฤติกรรมของผู้ใช้งานได้อย่างชาญฉลาด ช่วยสร้างและต่อยอดประสบการณ์การขับขี่เหนือระดับได้อย่างยอดเยี่ยม haval H6s มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด DHT แพลตฟอร์มอัจฉริยะ GWM Lemon และ GWM Coffee Intelligence โดยมีระบบการใช้พลังงาน 2 รูปแบบ ได้แก่การใช้พลังงานเชื้อเพลิงแบบ 2.0 เทอร์โบ และ Lemon Hybrid DHT นอกจากนี้ภายใต้แบรนด์ Haval ยังมีการนำรถยนต์รุ่นใหม่อย่าง haval H6 Supreme Plus และ haval H9 ปี 2022 รวมไปถึงรถยนต์ยอดนิยมรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Haval Big Dog Haval Chitru Haval Jolion มาจัดแสดงในงาน ทั้งนี้ภายในปี 2022 นะครับ รถยนต์รุ่นหลักของ Haval จะติดตั้งระบบไฮบริดอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางที่ประหยัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ออร่าแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจาก Great Wall Motor ได้นำเสนอรถยนต์พลังงานใหม่หลากหลายรุ่น มาจัดแสดงพร้อมกันภายในงาน ภายใต้คอนเซปต์ Mew Star People Party ที่มาพร้อมกับประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เตรียมพร้อมมัดใจผู้ขับขี่โดยเฉพาะสุภาพสตรี นำโดยรถยนต์รุ่นใหม่อาทิเช่น Ora Good Cat GT มู่หลาน เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานนี้ พร้อมสร้างประสบการณ์การขับขี่อันน่าหลงใหล เพื่อให้ผู้หญิงสามารถปลดปล่อยแรงบันดาลใจ และความชื่นชอบของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ในทุกๆการเดินทาง Ora Ballet Cat เป็นการเผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้าสีชมพูหวานแหวว เป็นครั้งแรกที่มาพร้อมความเข้าใจผู้หญิงมากขึ้น เตรียมส่งมอบประสบการณ์การขับขี่อันปลอดภัยให้กับสาวๆ ได้สัมผัสใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ออร่ายังได้นำรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่างเช่น Ora Cherry Cat Ora Lightning Cat และ Ora Punk Cat มาให้ผู้เยี่ยมชมงานได้ยลโฉมอย่างเต็มที่ GWM Pick Up ตอกย้ำความเป็นแบรนด์รถกระบะยอดนิยม ด้วยการประกาศความสำเร็จอย่างเป็นทางการ ในการส่งมอบรถกระบะโพเออร์ให้กับลูกค้าครบ 200,000 คัน ในระยะเวลา 2 ปี ก้าวสู่การเป็นแบรนด์รถกระบะระดับไฮเอนด์ที่เติบโตเร็วที่สุดของประเทศจีน ในงานยังมีการจัดแสดงรถยนต์กระบะโพเออร์หลากหลายรุ่น โดยมีรุ่นใหม่อย่าง Poer Everest Edition นำเทรนด์ใหม่ของตลาดรถกระบะด้วยรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา เปี่ยมไปด้วยขุมกำลังอันโดดเด่น และความปลอดภัยขั้นสูง อีกทั้งยังเพียบพร้อมด้วยความอัจฉริยะและสมรรถนะในการขับขี่แบบออฟโรดอย่างยอดเยี่ยม แท้ง แบรนด์รถยนต์ใหม่ล่าสุดของ Great Wall Motor ได้ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความชื่นชอบเฉพาะกลุ่มได้อย่างชัดเจน โดยภายใต้แบรนด์แท้งได้มีการนำแท้ง 400 และแท้ง 500 ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ และเพิ่งเผยโฉมครั้งแรกในงานนี้มาจัดแสดง เพื่อนำเสนอการยกระดับประสบการณ์การขับขี่ที่มากกว่า ด้วยการผนึกกำลังอันแข็งแกร่ง ระหว่างสมรรถนะเทคโนโลยีสุดล้ำ และความหรูหราระดับไฮเอนด์ แท้ง 400 รถ SUV แบบออฟโรดที่มีการผสมผสานระหว่างสมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำ ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่แบบออฟโรดอันยอดเยี่ยม ที่มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง สะดวกสบาย และสามารถใช้งานได้จริง เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผู้ใช้ที่มีความต้องการเฉพาะตัว บ่งบอกตัวตนที่มีความเท่ ทันสมัย และรักการผจญภัยในแบบออฟโรด แท้ง 500 SUV แบบออฟโรดขนาดกลางถึงใหญ่ โดยจะเป็นรถยนต์ที่ผลิตจำนวนมากรุ่นแรกของซีรีส์ Luxury ระดับ High-End ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 3.0T V6 บวกกับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด นับเป็นรถยนต์ luxury ระดับ high-end และออฟโรดระดับท็อปที่มีความสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ ในสถานการณ์ที่หลากหลาย ทั้งการเดินทางไกล หรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตลอดจนไลฟ์สไตล์แบบออฟโรด และสุดท้ายคือแบรนด์เว่ยนะครับ และยังมีการเปิดขายล่วงหน้าเว่ยแมคคิอาโตพร้อมเผยโฉมคอนเซปต์คาร์รถยนต์เรโทรอัจฉริยะเจเนอเรชันใหม่เป็นครั้งแรก โดยเว่ยแมคคิอาโตนะครับ SUV อัจฉริยะมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดและดีไซน์เฉพาะตัวที่สะดุดตาและน่าทึ่ง โดดเด่นด้วยสีสันอันงดงาม สะท้อนความเป็นแบรนด์ luxury SUV ได้อย่างลงตัว และคอนเซปต์คาร์รถเรโทรอัจฉริยะเจเนอเรชันใหม่ โดยมาที่คอนเซปต์คาร์ A New Generation Intelligent Retro of Wei ซึ่งเผยโฉมครั้งแรกในงานนี้ มาพร้อมการผสมผสานความเป็นเรโทรที่ดูย้อนยุคเข้ากับสุนทรียศาสตร์ร่วมสมัย และความสวยงามอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ผนึกกับเทคโนโลยีอันล้ำสมัยที่สร้างประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานและปลอดภัย สร้างนิยามใหม่ของคำว่าเรโทรที่ไม่ได้ล้าสมัยอีกต่อไป สำหรับงานเฉิงตูมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 24 ได้เริ่มจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 7 กันยายน ปี 2021 นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ